ที่คนชอบมาดราม่าเวลาที่ใครก็ช่างมาขึ้นเวทีเสียงวิหก หรือ นะครับ มาดราม่าเวลามีคนมาขึ้นเวทีเสียงวิหค ขึ้นเวทีช่วงอาอายขึ้นเวทีช่วงไหนก็ช่าง แล้วคุณก็จะชอบดราม่าว่า เราจะเอา ศิลปินคนอื่นมาแทนที่คนนั้นคนนี้ นะครับ จำไว้ด้วยครับว่าอันนี้คือหมอลำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่น นะครับอันนี้คือหมอลำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นสมัยก่อนผู้เฒ่าเขาเจ้าเอิ้นว่าหมอลำงู หมอลำมู นะครับ หมอลำมูเนี่ยเข้ามาหมอลำมูเนี่ยมันคือหมู่คณะ หมู่คณะนี่มันบ่สามารถที่สิลำคนเดียวได้ อย่างของมึงบักเกิด ว่า ฮะ คำว่าหมู่คณะนี่นะครับ หมอลำมู หรือว่าหมู่คณะนี่ครับหมอลำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นนี่ มันไม่สามารถแสดงคนเดียวได้ มันบ่แม่นหมอลำซิ่งมันบ่แม่นหมอลำแคน นะครับ ที่นี่ วงหมอลำเราเนี่ย มันหยุดอยู่แค่นี้ไม่ได้ มันหยุดอยู่แค่นี้ไม่ได้จริงๆคนที่มีชื่อเสียง คนที่คนรู้จักแล้วก็ดีไป แต่คนใหม่ๆเราก็ต้องมีมาเสริม นะครับเพราะอย่าง หมอลำอลังการโชว์ล่ะ แม่นบ่ แล้วจะได้ศิลปินใสไปขึ้นหมอลำอลังการโชว์ คันเฮาบ่ปั้นบ่สร้างศิลปินตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป นะครับ ที่นี่มื้อนั้นดราม่าเรื่องน้องใบบุญนะครับ นุ่นสิเว้าเรื่องน้องใบบุญให้ฟังเด้อนะครับ เดี๋ยวหนูจะทำเป็นคลิปให้ดูอยู่ว่าเรื่องราวของน้องใบบุญเป็นยังไงนะครับ น้องใบบุญเนี่ยมื้อนั้น หนูพาอายไปงานรถแห่ นะครับ หนูพาอายไปงานรถแห่อยู่ อำเภอน้ำมนต์กาฬสินธุ์ อาอายไม่ได้เอาอะไรไปเลย ไม่มีเสื้อผ้า ไม่มีรองเท้านะครับในขณะที่ทุกคนลงเวทีเสร็จปั๊บ ขึ้นรถ BM ไปกับ บอสโนกกับอาอายพอทุกคนขึ้นรถไปปั๊บ ทุกคนคือนอน ในขณะที่ทุกคนหลับ อาอายไม่มีเสื้อผ้าอาอายไม่มีรองเท้าใส่ที่จะขึ้นร้องเพลงบนรถแห่ครับ หนูก็เลย ทุกอย่างมันเป็นช่วงเวลาที่หนูจะต้องจัดเตรียม หนูต้องไปหาซื้อเสื้อผ้า หนูต้องไปหาซื้อรองเท้าให้หลานนะครับ หนูก็เลยไปโลตัส กาฬสินธุ์ นะครับ หนูไปโลตัสกาฬสินธุ์ ก็บ่มี ครับหนูก็เลยไปบิ๊กซีกาฬสินธุ์ ครับหนูก็เลยไปบิ๊กซีกาฬสินธุ์พอหนูไปบิ๊กซีกาฬสินธุ์ นะครับหนูไปบิ๊กซีกาฬสินธุ์ หนูก็เลยย่างไปสิไปหาเลือกรองเท้านะครับ พี่น้องสังเกตเนาะเวลาเราเปิดประตูเข้าไปมันก็จะมีขายลอตเตอรี่ขายอย่างสิไหม แต่มีน้องมีเด็กคนหนึ่งอะครับ นาง ยืนร้องเพลงอยู่นะครับยืนร้องเพลงเปิดหมวกอยู่หน้าประตูทางเข้าอีกฝั่งหนึ่งซึ่งหนูเข้าอีกฝั่งหนึ่งหนูก็เลยเดินมาอีกฝั่งหนึ่ง นะครับหนูก็เลยมองอยู่ไกลๆนางร้องเพลง เอิ้นขวัญให้อ้ายนะครับเพลงของอ้าย เสียสาน้ำตาของอ้ายอยู่นะครับ หนูก็เลยสะดุด อ๋ออาอีหลาหน่อยๆหนูเลยว่าหาอีหลาหน่อยๆขึ้นลองปินแทน หนูก็เลยแอบถ่ายวิดีโอไว้นะครับสำหรับน้องใบบุญ แอบถ่ายวิดีโอไว้ พอถ่ายแอบถ่ายวิดีโอแล้วหนูก็เลย ไปหาซื้อของไปหาซื้อรองเท้าให้อาอาย พอเดินกลับมาก็เลยไปทักทาย หนูก็เลยเอาบ่รู้ว่ามีเงินจักบาทมันจำบ่ได้ว่าหนูเอาเงินไว้ให้น้องจักบาท300หรือ500หรืออีหยังนี่แหละนะครับหนูจำบ่ได้อันนี้ฟังด้วยกันนะครับ ทีนี้ หนูก็เลยขอเบอร์ไว้ นะครับพอหนูก็ฟ้าวไปงานนะครับเพราะว่าหนูจะต้องพา หลานไปเปิดรีสอร์ทอาบน้ำแต่งตัวเพื่อที่จะเตรียมตัวขึ้นรถแห่ หนูก็เลยขอเบอร์ไว้พอหนูขอ นะครับ พอหนูขอเบอร์ไว้แล้ว พอหนูขอเบอร์ไว้แล้วหนูก็เลย เพียอีก ประมาณ วันที่เท่าไหร่อ่ะที่เราไปเล่นอยู่อุบลนะครับ หนูก็เลยจังโทรหา นะเพิ่นโทรมาว่าได เพราะว่าเพิ่นไปนำหาเบอร์หนูนะครับอยู่ในเน็ตในหยัง นะครับ ที่นี่ พอโทรมา คุณยาย คนที่ ดูแลน้องนะครับ ก็เลยเล่าให้ฟัง ว่า น้องใบบุญ นะครับ น้องใบบุญ เป็นเด็กน้อย ที่พ่อแม่เอาไปถิ่ม นะครับ เป็นเด็กน้อยที่พ่อแม่เอาไปทิม ข้างนี่ทิม นะครับเอาไปทิม บัดนี้ คนเลยไปเห็นเขาเจ้าก็เลยเอาไป ไว้อยู่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์ นะครับ โรงพยาบาลกาฬสินธุ์นี่แหละตามที่หนูจำได้เด้อเอาตามที่หนูจำได้ก่อนเนาะ เอาตามที่หนูจำได้ก่อนคือ พ่อแม่ บ่เลี้ยงนะครับคลอดลูกออกมาเป็น ก็พูดตรงๆก็ฟีลแบบเหมือนเด็กใจแตก มีลูกแล้วก็เลี้ยงบ่ได้เลี้ยงประมาณนี้นะครับ ก็เลยเอาน้องไปทิม ข้อน้องไปทิมนะครับ ทาง โรงพยาบาลหรือเปล่าหรือคุณทางโรงพยาบาลว่า ทางคุณหมอหรือพยาบาลเนี่ยแหละบอกคุณยายว่าเอาเด็กน้อยไปเลี้ยงไปยังบ่สิไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานบ่เลี้ยงสิล่ะประมาณนี้นะ หรือจังใดนี่แหละประมาณนี้นะครับ ยายก็เลยเป็นคนไปขอมาเลี้ยงนะ พ่อไปขอมาเลี้ยง นะครับพ่อไปขอมาเลี้ยง ลูกสาวยาย ก็เลยเป็นคนไปฟ้องศาล เอาเป็นลูกบุญธรรม ก็เลยตั้งชื่อว่าน้องใบบุญ นะครับ ออกมาเรียกตนชีวิตนะนะครับ ก็เลย ยายก็เลยเลี้ยงแล้วนางก็ชอบร้องเพลงนะครับนางก็ชอบร้องเพลง แล้วก็ชอบพี่อายมากนะครับลองเพลงพี่อายนี่ลองเลยเบิดเลยนะครับแล้วก็ลอง แล้วก็ไปลองเปิดหมวกน้ำตลาดนัดยายกับพาไป นะครับ หัดลองฝึกลอง หัดลองฝึกลอง นะครับ ยายกับพาไป นะครับไปลองเพื่อให้ ได้เงินไปโรงเรียน นะครับเพื่อได้เงินไปโรงเรียน ลูกก็เลยกลายเป็น สงสาร นะครับหนูเลยเป็นเรียนโตนว่า เลี้ยงลูก ยายเราเลี้ยงลูกกำพร้านะครับ หนูก็เลย เป็นอย่างที่แบบว่า ถ้าเป็นไปได้ในอนาคตนะครับ เป็นไปได้ในอนาคตเอานะครับ คันน้องที่จะเป็นศิลปินอีหลีหนูก็เลยเอาน้องมาหัดขึ้นเวที อันนี้ยังไม่เล่าให้ใครฟังเลยนะครับ หนูยังไม่เล่าให้ใครฟังนะ หนูเล่าให้นกฟังแล้วแล้วนกก็เลยอนุญาตให้หนูเอามา ขึ้นเวทีด้วยนะครับ พี่อายเรียกหนูยังไงเรียกพ่อยังไงหนูก็ให้เรียกแบบนั้น เพราะว่า เด็กน้อยนะครับ สิ่งที่เขาต้องการก็คือความอบอุ่น นะครับ สิ่งที่เขาต้องการก็คือความอบอุ่นเด็กอายุเพียงแค่11 ขวบนะครับ นางดีใจมาครั้งแรกนะครับมาครั้งแรก อยู่บ้านโพนงามกาฬสินธุ์นะครับ กับบ่มีชุดใส่กับไปยืมวีตานะครับ ไปยืมวีตาก่อนครับนกก็ให้มากกี้แต่งหน้าแต่งยังให้ ขึ้นเวทีไม่มีไลฟ์สด แต่มารอบสองนะครับ มารอบสองเนี่ยมีไลฟ์สดพี่น้องก็เลยเห็นนั่นแหละพี่น้องก็เลยได้เห็นนำ ว่าน้องใบบุญนะครับ หนูก็เลยอยากเล่าสู่ฟังว่า ทำไมไม่ใจกว้าง ขนาดหนูเองอะนะครับ ยังเปิดโอกาสให้คนอื่นเลย ยังสงสารคนที่ มีความทะเยอทะยาน นะครับ นี่แหละทีแรกน่ะหนูอยากจะ ให้นางขึ้นเวที แล้วให้นางแบบ ขายเรื่องของเสียงมากกว่า แต่พอเป็นแบบนี้นะครับ มาดราม่าแบบนี้หนูก็เลยอยากบอกสู่ฟังว่า น้องเกิดมา บน พื้นฐานที่ ไม่มีพ่อไม่มีแม่ เป็นลูกบุญธรรมของยาย เป็นลูกบุญธรรมของลูกยายนะครับ ฉะนั้นแล้ว นะครับ ที่บ่ให้โอกาสนางเลยบ่หรือจังไหน นะครับ จะไม่ให้โอกาสน้องใบบุญเหมือนที่ทุกคน ให้โอกาสน้องอาไอได้มาอยู่กับบอสนกหรอ นะครับคุณยังให้โอกาสน้องอาไอมาอยู่กับบอสนกได้เลย แล้วทำไมอ่ะคุณจะให้โอกาส เด็กหน่อยผู้หนึ่ง ที่เกิดมา บนพื้นฐานที่ไม่สมบูรณ์แบบเลยนะครับ ยายบอกนะครับว่า ยายก็บอกน้องเสมอเราสู่ฟังเลยว่า พื้นฐานน้องเป็นยังไงน้องมายังไง พ่อแม่น้องเอาไปถิ่มไว้แบบใดจังไหนจังไหนโรงพยาบาลเก็บไปยังยายเราให้ฟังเบิดยายเป็นผู้เอามาเลี้ยงจังสันจังสี่ ยายเป็นคนเรายายเราให้รู้ให้น้องรู้เลย เพื่อให้น้องสิได้รู้ ว่าเจ้าของเป็นแบบใดแบบใดแบบใดมาจากไหนมาจากไหนแบบใด สิบ่ได้ หลงละเริงในมือข้างหน้านะครับ การให้โอกาสเป็นสิ่งที่ดีนั่นแหละครับฉะนั้นแล้ว นี่แหละครับหนูอยากบอกสู่ฟังว่า นุเป็นคนที่ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่นะครับ นุเป็นคนที่รับโอกาสจากผู้ใหญ่ พ่อแม่เจ้าของก็เป็นชาวไร่ชาวนาธรรมดา แล้วมื้อหนึ่งนะครับนุได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ ได้เข้าสู่วงการการทำงานธุรกิจ โน่นนี่นั่น จนประสบความสำเร็จมีรถมีบ้านมีอย่างทุกอย่างมาก ก่อนที่มาเฮ็ดวง มันคือโอกาสนะครับการได้รับโอกาสฉะนั้นแล้ว ทำไม ในขณะเดียวกันที่ เราเป็นคนเคยได้รับโอกาสเราจะเป็นคนให้โอกาสคนไม่ได้หรอ นะครับ พอมารอบที่สองนะครับพอมารอบที่สอง ก็เลยยืมชุดพี่หมูหยอง นะครับยืมชุดพี่หมูหยอง น้องคงดีใจสุดๆใช่ครับ แล้วเด็กเวลามันได้รับอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะบอกว่า หนูมีความสุขที่สุดเลยหนูได้รับความอบอุ่นมากเลย นะครับ นี่แหละนะครับ มันเลยทำให้เวลานั่งมาย้ายก็เกรงใจนะครับหนูก็เอาเงินใส่มือให้ นะครับหนูเอาเงินใส่มือให้ แต่ละ1,500 2,000นะครับ หนูก็บอกลูกเอาไปโรงเรียนเด้อหนูก็บอกนะครับ หนูก็บอกเอาไปโรงเรียนให้หลานไปโรงเรียน นะครับ เพื่อที่จะนะครับมันเป็นการต่อยอด ทั้งความรู้สึกนะครับ ต่อยอดทั้งทำให้เด็กนั้น นะครับได้ก้าวเดินไปข้างหน้า นะครับฉะนั้นแล้วนะครับ ขอสนับสนุนน้องนะคะสงสารค่ะ เสียงบางแบกหน่อยโกน เดี๋ยว มันเสียงดังปานนั้นเสียงโกน อ๋อเดี๋ยว เราเลี้ยวซ้าย ดีครับบอสน้องน่าสงสารมากครับ นั่นแหละครับฉะนั้นแล้ว หนูถึงบอกว่า บางทีการปิดกั้น ไม่ให้คนอื่นได้เกิด อันนี้ไหม การปิดกั้น ที่ทำให้คนอื่นไม่ต้องมาเกิดแข่ง จะมาแย่งซีนกันยังสันยังสี่มันจะมาแข่งกัน กับระหว่างที่เขาเกิดมาแบบ ที่ต้องการ เมื่อไหร่น้องใบบุญจะมาขึ้นเวที น่าจะกาชาดกาฬสินธุ์ครับ กาชาดกาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวก่อนวันงานกาชาดกาฬสินธุ์ นะครับเผื่อใครอยากฝากมาอะไรให้น้องนะครับ กะเดี๋ยวค่อยๆรวบรวมกันนะครับ นะ เข้าไปในกลุ่ม คนรักบอสนุไว้ก็แล้วกันนะครับ ในกลุ่มนั้นเฟซนะครับ ในกลุ่มคนรักบอสนุไว้นะครับ เดี๋ยวนุจะประกาศแล้วก็เดี๋ยวนุจะแปะเลขบัญชีไว้ให้ นะครับ น้องใบบุญ นะครับยายจึงได้ตั้งชื่อว่าน้องใบบุญ นะครับ ยายอยากให้น้องมีบุญ นะครับ แต่ละ แบตบ็อกนี่วะ โอ้ เบียดบ็อก